พาหุงสาหาสมาปิเนมมิตาสาวทาตังคิริเมะรังอุติตโกรัตเสนมารังทานายติธรมมวิทินาทิตวามุนินโทพระเจามุนีไดชนะประยามันผู้เนรมิแทนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสร้างทิงเมฆราพร้อมด้วยเสนามานโหร้องก้องกึกด้วยธรรมมิทีมีทานบารมีเป็นตน้นทานเตจะสาภปวตุเตใยมังคลานี ขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ต้านด้วยเบชแห่งพระพุทธัยมงคลน,นั้นมาราติเรกมาปิโยจิตาสาพร,ราติงโกรมมามะนาลาวะกะมา,ามาคมทธาตยาขังกันเตสุทานกาวิทินาจิตตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชน,นะอารักยัตผู้มีจิตกระด้างปราศจากความอดทนมีฤทธิ์เพริกจิ่งกว่าพยามานเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่งด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีคือพระคานตี ดานเตชะสาปวตุเตชะยมังครานิขอชายมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแต่งพระพุทธชายมงคลนั้น นาราคิริงขจาวรังอติมาตภูตังกาวาวิจักกมสนนวสุตาลุนันตังเมตตังปุเสกวิตินาจิตวามุนิทุราจอมุนีได้ชนะช่างตัวประเสริฐชื่อนาราคิริ เป็นช่างเมามันยิ่งนักแทนที่จะทารุณประโดดเทิงตาแลจากกราวุและสายฟ้าด้วยวิธีรถดหลงด้วยน้ำคือพระเมตตาทานเตจะซาาวตุเตชยมังการานิ กอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเด็แห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นโอคิตะคากมติหาสตุตารุนันตังทาวันติโยชนปะังสุริมาราวันตังอิทิิปิสังสตมโนจิตวามุนินโทรพระจอมุนีมีพระอริทยัย ไปในที่จักระทาอิทธิปาติหารได้ชนะโจรชื่อองคุลิมานผู้มีพวงดอกไม้ขื่นิลมนุษย์แสง้ายกาดมีฝิมือเธอดาบเมื่อวิ่งไล่พระองค์ไปสิ้นทางสามยศตันเตจะทาภวตุเตะยมังกรานิ กอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลน,นั้นกาตวานากาตามุตตรางอิวะภาปิณิยาจินจายาทุตทวจาันังชายกายยามาเจสันเตนโสมาวิตินาจิตวามุนินโท พระจอมุนีได้ชนะความเปล่าได้ของนางจินจมานวิการฐามาการประดุดพ่ะมีทันพระธรรมไม่มีสันทานันกลมให้เป็นประดุดมีทองด้วยวิธีสมาธิอันงามคือความรังงาพระารไยัย ตานเตจสาภาตุเตชยมังคลานิขอัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธใยมงคลนั้นาสรจังวิหายามัติศาสจักวาทะเกตุงวาธาปิโรปิตมานังอธิอันทะพูตังปัญญาปัิปัจจาริโตชิตวาวานินโทน รา้จอมมุนีรุ่งเรืองแล้วด้วยปทีปคือพระปัญญาได้ชนะสัจากนิครนผู้มีอาจ,จะใจในที่จะราเสียซึ่งความสัตว์มีใจในที่จะยกถ้อยคำของตนให้สูงดุจยกทงเป็นผู้มืดมนยิ่งนักด้วยเทศนายานวิธี คือรู้อาชาสายแล้วตัดเทศนาทานเตจสะสะภวัตุเตชะยมังกรานิขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแต่งพระพุทธชัยมงคลนั้น นันโทปะนันทะพุจจคังวิปุจังมะหิตถิงปุเตนะเถระพุจจเกนะัมมาปะยันโตอิโตปเทศะวิจินาจิตวามุนินโทระจอมุนีโปรดให้ประโมคคล r a ะเถระพุทธชิโนรถ เนรมิตายเป็นนาคราชไปทรมานพญานาคชื่อนันโทปนันทะผู้มีความรู้บิดมีฤทธิ์มากด้วยวิธีอันให้อุป,ปเทศแห่งฤทธแก่พระเทระตันเปชะสาภวตุเตชยมังคานณี พอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่ันด้วยเดชแห่งพระพุทธใจมงคลนั้นโลกาหะติตติพุชเคณสุธาตหาทังพรรม,มังวิสุทธิจุติมีติปตาพิธานังยานากกเทนวิธินาจิตตวามุนินโทรพระจอมมุนีได้ชน,นะพรหมผู้มีนามว่าเท้าปรกา ผู้มีฤิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณนันบริสุทธิ์มีมืออันท้าผู้ชมคือทิฏฐิที่ตนเธอผิดรึงราดไว้แน่นแฟนแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนายานตันเตจสภาวตุเตชยมังสานิ กอชายมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเอตาบิพุทธชัยมังคลาอาตคาทายโยวาจโนตินาติเนมารเตมะตันติอิตาวานะเมเาวิวิธานิจุปาตตวานิโมขังสุขังอติกเมยนโรวตปัญโย นอราชนใดมีปัญญาไม่เกลียดกันสวดก็ดีระลึกก็ดีซึ่งพระพุทธชัยมงคลแต่ทาถา,ทาแม่เหล่านี้ทุกทๆวันนอราชนนั้นพึงลาเสียได้ซึ่งอุปาทวะอันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นนาเรกถึงวิโมุกขสิวาลัย อันเป็นบรมาสุขแลมหาการุนิโกนาทโทผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ปรกะกอบแลรวยมหากาลุณาอิตายาสาพพปานินำภูริตาวาปารมีสาพพาัา อย่างบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แกสัพสัตทั้งหลายตัดตัสัมโพธิมุตตมังถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อนุดมเอเตนะาสาัจวัเจนะด้วยคำสัต์นี้โอตุเตชยมังตะลังขอใจมงคลจงม,มีแก่ท่าน anto dia muangnan wat ewang tawang Wi yo hojaya sujaya mang apa kita palang ke si พระพุทธเจ้าทรงพระชนมานาคนพุิกถึงความเป็นผู้ชนะแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเศกแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงให้จเจริญความยินดีแก่พวกสักยราชว่าพระองค์ชนะมานาปาลาชิตบาลัง่านเป็นชัยมงคลเนื้อใบบัว คือปจัจจพีเป็นประธานชั้นใดขอท่านจงเป็นผู้ชนะชน,นั้นสุนากาตังสุมังกลงัสปปง,งสุปาปาตังสุหุติตังสุขโนยสุมาหุตโตจะสุยิตังพระมัจาริสุป,ปัทานคีนังสาธังลายประพืชชอบในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าเกิกดี มงคลดีสว่างดีรุ่งดีแลงถนาดีครูดีบูชาแล้วดีนายพรหมจารีบุคคลทั้งหลายกายกรรมบางกายกรรมเป็นปะทักสิ้นส่วนเบือมมเเบ้องขวาวาจากรรมบางปะทักินางวาจีกรรมเป็นปะทักสิ้นส่วนเบื้องขวา ปัตตาคันาโนกรรมมังมโนกรรมเป็นปัทักสินส่วนเบื้องกวาปณิทิเตปทากินาความปราถนาของท่านเป็นปัทักสินส่วนเบื้องกวาปทากินานิกาตวานาศาสตร์ทั้งหลายทำรรมมันเป็นปัทักสินส่วนเบื้องกวาถ้าบานตาเตปทตตาคิเน ย่อมได้ประโยชน์จังหลายอันเป็นประทักสิ้นส่วนเบื้องขวา